สวัสดีจ้ามาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเสนอเมนูผัดสตอค่ะ วันนี้นะคะสตอออกใหม่นะคะ นี่เลยค่ะสตอ กุ้งค่ะ พริกกระเทียมบดค่ะ กะปิเล็กน้อยนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ถ้าใส่เยอะมันจะมันมาก แล้วเราก็ผัดพริกกระเทียมนะคะ ให้หอมนะคะ พริกกระเทียมหอมคลุ้งแล้ว ถ้าเกิดว่าพริกกระเทียมหอมแล้วมันจะไอนะคะทุกคน ใส่กะปิลงไปผัดค่ะ ผัดให้กะปิหอม กะปินี่จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ มันจะแบบว่าอร่อยขึ้น อร่อยขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใส่กุ้งไปผัดค่ะ ใส่กุ้งไปผัดให้สุก
I not do mommy.
ค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปจนกว่าจะสุกเลยนะ พอกุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่สตอนะคะ กุ้งนี่ไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าถ้าสุกมากนะคะ มันจะทำให้แข็งค่ะ เนื้อมันจะไม่เด้ง พอเราผัดสตอไปสักครู่แล้วนะคะ เราก็เริ่มปรุงได้ค่ะ ปรุงด้วยซอสหอยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนะคะ ซอสค่ะ ซอสฝาเขียว ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนค่ะ ผงนัวแค่ปลายช้อนนะคะ หรือว่าบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้เราใส่ซีอิ๊วดำเล็กเล็กน้อยมากค่ะ นิดเดียว เราใส่เพื่อที่จะแบบว่าเอาสีของผัดนะคะ มันจะมีสีแดง สวยขึ้น แล้วเราก็ผัดสตอไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ผัดให้สตอสุก แต่ว่าสตอไม่ต้องผัดนานก็ได้นะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว เพราะว่าบางคนก็ชอบกินแบบดิบๆ หรือไม่ก็แบบไม่สุกมาก มันจะได้กรอบ แล้วเราก็ชิมดูค่ะ โอเค เดี๋ยวนุชขอเติมน้ำปลานะคะ เติมน้ำปลาเล็กน้อย เพื่อความนัว เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ น้ำปลา พอ <laughs> มีคนจามแล้ว
ขอให้มันอันตราย
พอสุกแล้วก็โอเคค่ะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว